นี่นะคะ พา ศิลปินมามอบภาพให้กับ น้องบ้านชีวาสิงห์นะคะ เรามาลุ้นกันว่าพี่เขาจะอยู่ไหมล็อกด้วยอ่ะเฮียประตูล็อก
แต่ไปกินข้าว
น่าจะใช่ค่ะ
งั้นเราไปกินข้าวก่อนดีกว่ากลับมาใหม่นะ
ได้ เป็นทริปที่ไม่มีแผน
วันนี้ วันพระไงเราหยุดกัน
ใช่
เรามาไม่เคยดูอะไรเลยนะ
ไม่ดูตั้งแต่วันพระแล้วค่ะ
ลืมแนะนำก่อนนี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับผมน้องมิ้ง
ค่ะมิ้งค่ะ
จากขอนแก่นครับผมถ้าใครที่มาขอนแก่นนี่ต้องมาหาคนนี้ครับผมสักการะได้เลยครับผมพวงมาลัย1 ดอกครับผมธูป3แล้วก็น้ำแดงด้วยครับผมเหล้าขาวน้ำแดง
เหล้าขาวหนึ่ง
เข้าเรื่องดีกว่านี่เรานี่เมนูแนะนำเลยนี่ให้ดู
signature ค่ะ
signature เรามีนี่
จริงๆอร่อยทุกอย่างค่ะ
อันนี้คือ
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงนี่มีที่นี่ที่เดียวนะ
จริงๆแล้วไอเนี่ยมันไม่มันเป็นฮอทดอกหมูฮอทดอกแดงหมู สิ่งที่ signature เลยก็คือไม่มีหมูค่ะเพราะว่าเป็นแป้ง 100%
ไม่มีหมู กินได้เลยครับผมเนี่ยนะ เหมือนกิน snack เหมือนกินเลเลยนะเนี่ย
ใช่แป้งแท้ๆค่ะ
แป้งกันแท้เลยครับผม
ใช่
ไม่มีหมูติดเลยครับผมแป้งล้วนๆวันนี้เฮียมาทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็คือเมื่อกี้ เราไปบ้านชีวศิลป์มาแล้วแต่ว่าเขาพักกินข้าวค่ะเราก็เลยมาพักกินข้าวบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านชีวศิลป์อีกรอบหนึ่งเพื่อเอารูปวาดน้องๆนะคะที่เฮียเป็นคนวาดนะคะไปมอบให้กับทางมูลนิธิบ้านชีวศิลป์คอนเทนต์เราวันนี้เราน่าจะไป
เราจะเปลี่ยนเป็น
สักการะเอาไป
ทัวร์กาแฟดีกว่า ฮะสักการะไหนสายมูเหรอ
คาเฟ่ก็ได้ ไปสายมู
ไปสายมูวันนี้ไปสายมูเหมือน
ไปสายมูไปสักการะเจ้าพ่อโมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวมข
เราไป มาเจ้าที่ก่อน
ไหว้เจ้าที่
แล้วเราไปกินกาแฟกัน
ได้
เดี๋ยวตามไปดูนะผม
มาที่ศาลเจ้าพ่อนะคะหลักเมืองขอนแก่นนะคะ
แล้วไม่เอานี่ไปวางไว้ก่อนนะ
ไว้สุดท้ายก็ได้ค่ะ
เหรอ
ใช่วางไว้นี่ก่อน ศาลเทวดาฟ้าดินนะคะเราจะไหว้ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ใช่แล้วเราก็ไปศาลพระภูมิค่ะ
มาแล้ว
25
เมื่อผู้นั้นท่านว่าเป็นคนหมาย
ไม่ไม่
คนไม่ ไม่เอา ไม่เอาใบใหม่
<laughs> เออเอาพับคืนนี่
ใบใหม่ ไม่เอา
<laughs> พับคืนคลัง <laughs> ไม่รับไม่รับวันนี้ไม่รับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เหมือนมาแอบเข้าบ้านเขาอะ
เราเข้าบ้านไม่ได้ครับผมก็ งั้นเราจะฝาก รูปผลงานน้องๆไว้ที่นี่นะฮะ เพราะพี่เสกประชุมอยู่ นี่อ๋อนี่ประตูบ้านเปิดอยู่
อ๋อเหรอ
ประตูบ้านเปิดอยู่ เนี่ย
มด
แขกเพียบเลยเดี๋ยว
อ๋อ
พี่เสกสวัสดีครับผม
กำลังหาที่ฉีดอยู่เข้ามาเลยครับ
ผม
อ๋อผมเช็ค รูปเด็กใช่ไหมครับ
เป็นรูปเด็กครับ
มดกัดใช่ไหม
เพราะว่าเรา ประมูลเราให้แต่รูปที่เด็กวาดของรูปที่เป็นรูปผลงานเด็กอะผมอยากจะให้อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ได้พี่ รักษาสุขภาพครับผม
โอเคครับ
ครับผมเจริญเจริญครับพี่สู้ๆครับผมชอบ
ไม่ได้ดู
พี่
ไม่ได้ดูมดเลยเนี่ย
มดเยอะมากพี่
mission
เรียบร้อยครับผมเอาผลงานมาให้พี่เสกเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวลงรูปนี้เดี๋ยวพี่เสกก็จะไว้ที่นี่ด้วยไว้ที่โรงพยาบาลด้วยครับผมก็ไปดูผลงานน้องๆได้ครับผมตอนนี้เราจะไปไหนนะครับผม
เราจะไปที่ อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นไปดูไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์นะครับผมเจ้าถิ่นบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่เด็ดที่สุด
น่า
ที่มีแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเด็ดขนาดไหนครับผม
นี่ค่ะ
นี่นะครับผมก็ถึงแล้วครับผม พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาอพสทมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม น้องๆอยากจะมาดู จระเข้ที่นี่ไม่มีครับผม
แล้วที่นี่มีอะไรคะ
ยีราฟที่นี่ก็ไม่มีครับผม
แล้วที่นี่มีอะไร
ยังไม่รู้เลยไม่รู้มีอะไรครับไปต้องตามไปดูข้างในครับผมตามมาครับผม
ล่องลอยในอวกาศ
ตกใจ
ตกใจจริงอะดิ
เกือบกระจกแตกครับ
ผิดด้านฝั่งนี้
อ๋อ
โอ้ยิงนี้หนูว่าไม่รอดอ่ะ
A few moments later.
เจอแล้วครับผมนี่ไฮไลท์ของเราครับผม ตัวนี้คือ ทีเร็กซ์ปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย ตัวใหญ่
ทีเล็กไทแรนโนซอรัสนี่ไง
ทีเร็กซ์นี่เฮียชอบสุดเลย
ไม่หนูว่าน่าจะทีเล็กแหละแต่ว่าทำไมมันดูผอมๆ หิวเปล่าแก
เรามาร้านนี้เพราะว่าจะมาให้พี่มาร์ทดูร้านนี้นะ
อิจฉา พี่มาร์ทชอบมากร้านนี้ อันนี้คือ signature กินแล้วตัดขา ตอนนี้เราอยู่ที่สีบาวค่ะร้านสีบาวเป็นร้านคาเฟ่ที่ มีของกิน มีของหวาน มีเครื่องดื่มแล้วก็กาแฟอร่อย อยู่ที่ย่านกังสดาลค่ะ อยู่ห่างจากมหาลัยประมาณไม่ถึงกิโลประมาณ 200-300 เมตร เบาหวานแน่นอนค่ะเฮียบอกว่า mission วันนี้คือสารคาเฟ่
เบาหวาน เบาหวานแน่นอนนะผม เดี๋ยวนี้ก็จะมี มาเจอเพื่อนเฮีย 20 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะผม วันนี้เขาอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวจะพาไปเจอเขา สวัสดีครับช่อง PAIROJ ครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนี่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฝันค่ะ
ฝัน
วันนี้เอานาฬิกามาให้ด้วยค่ะ
เฮ้ยโอ้โหคุณสุดยอด คือแบบแพงใช้ไม่ค่อยเป็น
รุ่นท็อปไง ใส่ผิดด้านปะเนี่ย
ด้านแล้ว
ไม่เป็นไร
ผิดด้าน ใส่ผิดด้าน คอนเทนต์
ได้แล้ว
โอเคครับผม มือต้องแปะนี้ด้วยนะเพราะว่ามันไม่เห็น
คือต้องแปะเออโอเค
ขายสินค้านะเพจแม่เดี๋ยวขึ้นให้นะโอเค
มือ ชู
เราเจอได้ยังไงนะสมัยก่อน
เราไปเรือเยาวชนสร้างสรรค์ไทยด้วยกัน
เราเคยไปเรืออันดามันด้วยกันเมื่อ
ใช่
19 ปีที่แล้ว นั้นอยู่ที่เรืออันดามันเนี่ยไป9เกาะนะ
อ่า
พีพีเกาะเต่านางนวลภูเก็ตเนี่ยเยอะมากครับผม
โอ้เยอะเลยจำไม่ได้ละ ใช่
แล้วอยู่บนเรืออันดามันเนี่ย9 วันนะผม
9 วัน
9 วัน
ใช่
ในเรือในห้องนะ มีหน้าต่างวงกลมอ่ะ หน้าต่างวงกลมนะ
นึกภาพแจ็คกับโรสออกปะ
แจ็คกะโรสนะ
เคยดูหนังเออนั่นเลย
หน้าต่างวงกลมแล้วก็
เตียงนอน
เรือแล้วก็ไปเตียงนอนพับ2 อัน
ใช่ใช่เออ
อันนั้นนะครับไม่มีอะไรทำเลยอยู่บนกลางทะเลอย่างเดียว9 วัน
ส่วนใหญ่เราก็จะขึ้นไปอยู่ตรงข้างบนกันเนาะ
เออ
ด่านฟ้า
ผมไปอ่ะคุณพ่อผมไป3 วันนะเบื่อแล้ว เมื่อไหร่จะให้กูลงจากเรือที วันนี้เราก็จะไปที่ไหนนะครับ
บ้านพ่อทองม้วนจัดกระดูกผ้าขาวม้าค่ะ
วันนี้ก็มีสมาชิกทีมเดิมครับผม
ทีมเดิม
มี คุณแม่กับคุณพ่อมาด้วยนะครับผมแต่คุณแม่นี่จะมาลองด้วยครั้งนี้เป็นไง
ต้องมาลองต้องมาลอง
ลองไหมครับคุณพ่อวันนี้
เดี๋ยวต้องดูก่อนดูผลงานก่อนถ้าดี
เดี๋ยวดูก่อนนะดูผลงานก่อน
ก็น่าจะมาลองครับ
โอเคครับผมตามไปดูกันครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ รอคิวด้วยบัตร นะผมแล้วก็บัตรคิวของเราครับผม รอเรียกคิวแล้วก็จะไปดึงข้างหลังนี้ครับผม
เรา
เดี๋ยวมาดูอาการเฮียผมเป็นยังไง ความฟินของหน้าเฮียเป็นยังไงครับผม 안녕하세요
오빠, 빨리 답장해줘잉.
เป็นไงบ้างคะเฮีย
โอเคตึงเลยครับ
ถึง
안녕하세요 ผมเมื่อกี้เพิ่งจะไปดึงหลังมาผมแล้วก็ตอนนี้หลังตึงมากตึงที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ของผม
ตรงสุดตรงสุด
ของแม่เป็นไงบ้าง
โอ้ยตึง
ดีไหม
ดีมันจะแบบมันจะไอ้นี่ไปเลยโล่ง
โล่งนะมันเหมือนกับเราดึงตรงเนี้ยเหมือนกับช่วงข้างหลังข้อที่แบบ
ปื๊ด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 
ข้างล่างต้นกบนะ หลุดหมดเลยพรวดหมดเลย
ทีเดียว
แล้วตอนนี้ก็ คล่องตัวเนี่ยปุ๊บปั๊บ
หันได้หันได้ตอนแรกหันไม่ได้ตอนแรกติดจ้ะ
ตอนนั้นติดตอนแรกไม่สุดตอนนี้
สุดเลย
ใครมีอาการปวดหลังครับผมก็ลองไปดึงดูครับผมดีจริงๆครับผม
ค่าครูน้อยมากน้อยมาก300
300 บาทเหมือนกับ
ไปนวดนี่เป็นพัน
ใช่แล้วไม่หายด้วย แล้วก็จริงๆอยากจะฝากนิดนึงเพจของคุณแม่นิดนึงได้ไหม
ได้
ไหนมา
แบรนด์เนมแบรนด์เนมดาด้า
แบรนด์เนมดาด้านะผมเพื่อนๆที่หาของแบรนด์เนมน้ำหอมไปฝากแฟนคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ ติดต่อได้ที่เพจเลยนะ
เพจเลยแบรนด์เนมดาด้ามีทั้งแบ่งขายมีทั้งแบบขวด ราคานี่คือแบบ คือเหมือนซื้อที่ดูที่ฟรีอะ
ฝากเพจคุณแม่ด้วยนะ
แบรนด์เนมดาด้านะคะวันนี้เรามากินร้านโอมเพียง
รีวิวร้านโอมเพียง
โอมเพียงนี่ดารามาเพียบเลย
อันนี้เฮียก็มา
คุณพ่อก็มา ลูกติดอยู่หน้าประตูนะผม
อันนี้ลาบหมู อันนี้เนื้อแดดเดียว อันนี้คอหมูย่าง
นี่แม่ recommend แม่นี้
recommend ลาบหมูค่ะสุดยอด
ชิมเลย
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้
ข้าวคั่วย่างหมู
ทักมาได้เลยว่าถ้า รู้จัก เห็นเพจน้ำหอมจาก YouTube ของเฮียเราจะมีส่วนลดให้
ส่วนลดให้เลย
10% ครับผม
ครับ
นี่เฮียกำลังตอบคอมเมนต์แฟนคลับอยู่นะคะ
ครับผมยาวมากเลยนะครับผม น้ำหอมเฮียไม่ใช่อายุวัฒนะนะคะตาม
วันจะมาดึงหลังปิด
ใช่
เขาหยุด <laughs> เขาหยุดไม่พอน้ำมันกระเด็นใส่ตา แล้วก็อะไรนะ <laughs> ลืมกระเป๋าเอาสติกเกอร์ให้ FC นะคะ FC รุ่นเล็กนะคะ FC น้องโก้อาลี
ไปนาซาลูก
ยิงพุงนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนที่ดูคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ ขอนแก่นนะผมมีดีจริงๆเฮียมาพิสูจน์แล้วมากันนะครับผมดีจริงๆตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ไดโนเสาร์ยันอาหารมื้อสุดท้ายเลยนะครับผม ทุกคนตั้งใจทำคลิปนี้จริงๆแล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวกันครับผมตอนนี้โควิดดีขึ้นแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว มานะครับผมมาเที่ยวกันครับผมบ้านเมืองเราสุดสวยงามสุดยอดครับผมพบกันใหม่ EP หน้าเป็นที่ไหนอย่างไรยังไงติดตามนะผมอันยองฮาเซโย